แถวนี้แหลมแท่นล็อก 12 นะครับผม จริงๆวันนี้ถ้า พระอาทิตย์ตกถ้าฟ้าเปิดนะตรงนี้จะเป็น อะไรที่สวยงามมากแต่วันนี้ ดูดิเมฆครึ้มไปหมดเลยมันก็เลยไม่เห็นพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นก็เลยจะพาดูด้วยความรวดเร็ววันนี้เป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดตรงหาดบางแสนนี่จะโล่งไปหมด พาไปเดินเล่นดูนิดหน่อยแล้วก็ กลับ เข้าบ้านทำงานหน้าคอมกันต่อไปนะครับผม 18 นาฬิกาแล้ว ยืนตรงเคารพธงชาติหน่อย เดี๋ยวผมจะเดิน เล่นริมไอ้นี่ ดูซิว่า มันจะมีคลื่นสักลูกหนึ่งที่กล้า ซัดเราไหม จะพาเดินเล่น ปลายหาดนิดหน่อย ก่อนที่จะไปหาซื้ออะไรกินนะครับผม โอเค วันนี้ก็ โล่งๆนะครับเพราะว่าเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดแต่โซนนี้มันจะเป็นที่ รวบรวมขยะอยู่ปลายหาด ฝั่งนู้นเขาเล่นน้ำกันอยู่ลงทุนน่าดูแน่นอนช่วยแนะนำร้านอาหารที่อร่อยสดๆด้วยครับ ร้านยำแม่ริ้วนะครับผมเลยโค้งโรงแรม S2 อันนี้โรงแรม S2 ใช่ไหมขับรถโค้งไปฝั่งนู้น เลยโค้งไปนิดเดียวมันจะชื่อยำแม่ริ้วอยู่ตรงโค้งเลยนะ มีสะพานลอยที่เขาเพิ่งทำมาให้รถข้ามเลยสะพานลอยนั้นเตรียมเลี้ยวเข้าที่จอดรถเลย ยำแม่ริ้วนะครับผม แล้วก็มีร้านดีพร้อม น้องรู้ใจแหละแหละ อาคารโตโยต้านี่เผชิญ คลื่น ยามเย็น อันนี้โอ้โหร่อน สวยงาม นกยางจีน ใช่ไหมครับพี่วุฒิอะไรอะไรใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะคืออะไร อะไรใช่ไม่ใช่ ตามโอ้โห เวียนหัวหน้าดูเย็นนี้คนไม่เยอะนะคะใช่แล้วครับผมเนี่ยคนเริ่มน้อยแล้วโดยเฉพาะโซนนี้เนี่ยเห็นไหมเขาตั้งอัฒจันทร์ไว้เตรียมดูรถแข่งอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาดูฟาร์มมาดูโซนนี้แหละ อันนี้เป็นช่วงปลายหาดเนี่ยเขาเริ่มตั้งไอ้พวกนี้บล็อกไว้แล้ว เริ่มมาตั้งหน้าหาดแล้วมันตั้งจากเขาสามมุกมาจนน่าจะเต็มที่แล้ว ตอนนี้ก็เริ่มไล่ตั้งที่เขาสามหาดคนกำลังมีความรักใช่ไหมครับพี่วุฒิก็ไม่เคยไม่ไร้ความรักนะก็มีความรักมาตลอดนี่ไม่รู้หรอโอ้โห ที่มีชีวิตยืนหยัดต่อสู้กับ โควิดต่อสู้กับความยากลำบากมาถึงทุกวันนี้อายุครบ18ปีบริบูรณ์เนี่ยมันเพราะว่ามีความรักนะเนี่ยโอ้โห18ปีบริบูรณ์เลย เดี๋ยวอันนี้จะขอให้เขาตั้งไว้ต่อนะเดี๋ยวผมจะมาเซ้งเอา ขอเช่าอยู่แล้วก็เปิดเป็น station ข้างบนจะเป็นที่นั่งแล้วก็ live streaming ทั้งวันทั้งคืน ขอซื้อต่อเลยบล็อกนี้ ระดมทุนกัน18ปีบริบูรณ์เลย ไอเดียดีไหมซื้อตรงนี้เลยผมจะซื้อตรงนี้อยู่แล้วก็ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนเลย ขอเทศบาลแสนสุขกรณีพิเศษ นายกตุ้ย อึ๊บ อันนี้เห็นไหมจุดที่เขาจะมาเดินดู แข่งบางแสนกลางปีอะนะตรงนี้เป็นจุดปล่อยรถ เราก็จะมา ดูแถวนี้มาดูมาเชียร์ ฝนจะตกไหมครับไม่ตกครับผม บางแสนเนี่ยแห้งแล้งมานานนับหลายหลายปี ไม่ใช่เรื่องโกหก อีกแล้วเพลงเดิมอีกแล้ว บางแสนนี่มันแค่แบบครึ้มๆเฉยๆแต่ไม่ตกนะครับผมเมื่อคืนตกอยู่ตอนไหนไม่รู้ตอน ตื่นมาน่าจะตีสองตีสาม คุณโน้ตมีดอกกุหลาบด้วย ตีสามนะฝนตกที่บางแสนเมื่อคืนนี้แต่แป๊บเดียวรู้สึกว่าจะเห็น รอย หยดน้ำที่หน้าต่าง ไม่รู้ว่า เธอคิดถึงฉันบ้างไหมหนอเธอ เมื่อวันจันทร์ที่แล้วสองเรายังนั่งเหนอ จะนะนะนะร้องก็ไม่ได้อีก จะมีงานอะไรนะครับบางแสนกลางปีนะครับผมแข่งรถเรียบชายหาดวันที่27ถึงวันที่2เดือนถัดไปนะครับ แถวพี่ฝนจะตกช่วงไหนบ้างครับแถวฝนผมจะตกตรงแถวนี้เหรอแถวนี้เหรอ มันไม่ค่อยตกอ่ะจริงๆมันนี่คือหน้าฝนแหละนี่คือตกมากสุดแล้วแหละนะ ตกมากสุดก็คือวิ่งไปปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างเสร็จปั๊บฝนหยุด แต่ว่าเมื่อคืนนี้มันตกตอนไหนไม่รู้เรา เพื่อนมาก็เลยเปิดแอร์ ก็เลยไม่ได้สัมผัสเสียงฝน15 ปีที่ไปโอ้โห15 ปีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ที่ไหนครับที่นี่ที่ปลายหาดบางแสนนะครับผม บางแสนแสนสุขสามมุกรือนามข้าวหลามหนองมนประชาชนสามัคคีประเพณี วันไหล อันนี้คือ free zone ล็อกที่8 free zone สุดท้ายปลายหาดบางแสนเป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาด ทุกวันอังคารหาดก็จะโล่งๆแบบนี้แต่ว่าช่วงนี้ก็จะมีงานแข่งบางแสนกลางปีวันที่27ถึงวันที่2เดือนถัดไปมันก็เลยค่อนข้างที่จะ ดูวุ่นวายปลายหาดนะเขาทำกั้นถนน มาตรฐาน F3 นะครับผม F3 เนี่ย ก็ มาตรฐานน้อยกว่า F1 นะก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วถ้า F1 นี่รู้สึกจะเป็นสิงคโปร์มั้งที่เขาจัด ปิดเกาะเลยมั้งปิดประเทศเลยมั้งนะปิดประเทศแข่ง F1 อ่ะ อันนี้เราแค่ F3 นะมีรถหลากหลายประเภทมาแข่งรถวิบากหรือครับ รถสปอร์ตรถหรูบ้างก็มีมันไม่รู้หลายประเภทเหลือเกิน บางแสนกลางปี street circuit เลียบชายหาดก็จะมีพวก ประเภทพวกรถ กระบะก็มีนะ ซุปเปอร์คาร์ก็มีนะ รู้สึกใครนะ น้องอะไรชื่ออะไรทองเจือลูกพีททองเจือก็จะมาแข่งอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่ง แต่ก่อนเอชนสวัสดิ์เขาก็มาแข่ง แล้วก็พวกตาตอสปิติพิรมภักดีอะไรเงี้ยเขาก็มาแข่งแบบกีฬาไฮโซไฮโซหน่อย ผมว่าจะสมัครแข่งอยู่แต่ว่า เขาบอกว่า มีแต่จักรยานลงไม่ได้นะ ต้องเป็นรถสปอร์ตทองม้วนนะ ถูกใจเลยสิได้ดูพิตตี้สาวๆอ๋อเหรอ สิทำยังกับ จับกล้าไปถ่ายเขาเนี่ยก็ทำเป็น ไปถ่ายไปงั้นแหละ ปีก่อนมีคนแซวเนี่ยบอกว่าที่ไปถามพิตตี้ใช่ไหมอยากไปคุยกับเขาถ้าจำไม่ผิดนี่คุณพี่แอนนี่แหละมั้ง จำแม่นนะเนี่ย ที่เขาทำอะไรเขาแจกอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ หรือเราไปถามอะไรเขาให้กดเพจกดอะไรเขา ก็ได้แค่นั้นแหละ ขำ ไก่ไก่อะไรนี่ ไก่จ้า ความจำดีเหอะนั่นแน่นอน แม้ความจำจะเป็นรากฐานของความเจ็บปวดแต่บางความทรงจำมันก็ถูกจารึกตาตึง ให้เรา หวนย้อนคิดถึงมันทุกครั้ง เมื่อวันเวลามันหวนมาอีกครั้งหนึ่งโอ้โห กลิ่นนะครับผมกลิ่นอย่างหนึ่งอ่ะที่ทำให้เราย้อนหวนอดีตได้กลิ่น วันเวลา แต่สมัยนี้นะ ผู้คนจำได้เพราะว่าพี่มาร์คซักเคอร์เบิร์กนะ เพื่อนฝูงนานานี่จำวันเกิดเราไม่ได้หรอกแต่ว่าพอ Facebook เตือนนั่นนี่นู่นเตือนจำได้กันขึ้นมาทันทีผมเลยไม่เปิดเตือนไว้ให้นะครับผมอยากให้จำได้ด้วยใจจริงเพราะว่าผมก็จำวันเกิดใครไม่ได้อยู่ดี <laughs> เรา ก็จะจำได้แค่ใครบางคนนะครับผม เพราะว่าเรา การจดจำเราอยากให้มันเกิดขึ้นจากสมองไม่ได้ให้เกิดขึ้นจากการ จดบันทึก ความจำมันจะอยู่ใน จิตใต้สำนึกของเรา เราก็โม้ไปเรื่อยนะ วนมาครบปีไวจริงนั่นนะสิ ปีหนึ่งผ่านไปไวเหมือน ไวเหมือนเจ้าหนี้หายไปหลายคน ไวเหมือนเราได้ใช้หนี้หมดสิ้นแล้วแต่ยังเลยยังมีหนี้ตามมาทำไมหนี้มันไม่ยอมหายไปเนี่ย ไปจองที่นั่งดูแข่งรถเวลาไหนดีคะไปจองที่นั่งดูแข่งรถต้องเช้านะครับผมจริงๆตารางไอ้ปิดถนนมันออกมาแล้วนะมันส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงเช้า10 โมงบ้าง11 โมงบ้างไม่ใช่10 โมงเช้าปิดนะแล้วก็ช่วง สัก เที่ยงมันก็เปิดช่วงเที่ยงเปิดให้คนสัญจรได้สะดวกขึ้นแล้วก็ บ่ายก็แข่งกันอีกแล้วก็ปิดเปิดอีกทีช่วงประมาณ4 โมง 5 โมงเย็น ตลอด ระยะเวลาที่แข่ง คนที่อยู่ในพื้นที่เขาเริ่มเอาพวกบัตรพาสไปแจกแล้วนะ บัตรผ่านเข้าในพื้นที่ใครที่มีรถแต่เราไม่มี รถใหญ่อยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องใช้บัตรพาสอะไร วันไหนครับวันที่27นะครับผมแข่งวันที่27อ่ะวันนี้ ไปดีกว่าหาซื้ออะไรกินวันนี้มาแบบแป๊บๆนะครับผมตรงนี้น้ำขึ้นมาอีกแล้วมันก็เหมือนเมื่อเช้าเลยนี่นะน้ำไม่ค่อยเปลี่ยนระดับเท่าไหร่ น้ำขึ้นมาอีกระลอกนึงแต่ว่า ขยะก็มาอีกระลอกนึง แต่น้ำก็ค่อนข้างดู ใช้ได้อยู่ว่ามีคนมาเล่นนั่นนี่หว่าเล่นล่มมานะ เหมือนกับจะเล่นเซิร์ฟริมหาดนะฝั่งนู้น สวัสดีนะครับคุณหมวย กินอะไรวันนี้ กินอะไรดีนะวันนี้ผมมีก๋วยเตี๋ยวเรือซื้อมา 2-3 ห่อทำยังกินยังไม่หมดเลยว่าทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินต่อนะครับผม แต่ว่าออกมาซื้อน้ำด้วยล่ะ น้ำหมด ต้องไปสั่งน้ำ ตอนนั้นบอกน้องที่เซเว่นบอกว่าอะไรนะ ชื่ออนันดา เขาก็ไม่น่าจะไม่ทันรุ่นอนันดาตอนนี้เราบอกว่าชื่อมาริโอ เรียกใหญ่เลยว่ามาริโอพี่มาริโอสั่งน้ำไหม27วันเดียวใช่ไหม27 28 29 30 1 2นะครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่ง ต้นเดือนไปทะเลโอ้โหไปทะเลอีกแล้วทะเลไหนล่ะ ทะเล มันถมไม่เต็มเหมือนคนใจเค็มที่คอยยื้อแย่ง คนจนก็ถมไม่เต็มแต่ใจไม่เค็มทำงานเข้มแข็ง อยากมีเงินสักพัน แค่มีเงินพันเดียวนี่นะ อ่ะวันนี้เราปิดท้ายกันตรงนี้ดีกว่าโอ้โหเราจะรอดไหมเนี่ยตรงนี้ก็ไม่รอดแน่เลย ไม่เอาดีกว่า ตรงนี้ดีกว่าเหมือนเดิม ไปตรงนู้นก็ไม่เหมาะขยะเยอะจัง แต่ก็ดีกว่า มันมองเห็น ระเบียงแบบนี้ดีกว่าดูปลายหาดดีกว่า ขยะก็เป็นเรื่องปกตินะที่พัดพามาตามท้องทะเล ต้องให้ ต้องให้ใครมาจัดการดีขยะถึงจะ ดีขึ้น เพราะว่ามันเป็นปัญหามา นาน ตลอดช่วงระยะเวลาที่มีการเปิด ใช้ท้องทะเลมาเลยมั้ง อย่าร้องได้เปล่าตอนนี้นักร้องเยอะแล้วครับโอ้โห เนอะมันจะเป็นการปิดทางคนอื่นทำมาหากินนะโอ้โหมันหน้ามันโหนกไปอีกทาง บรรยากาศสบายดียามเย็นจังครับผม สวัสดีครับคุณหมิงผีแดงยูไนเต็ดวันนี้ผมมา ก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอชอบจริงใช่แล้ว สวัสดีครับพี่สุริยาเพิ่งมาผมกำลังจะกลับแล้วพี่ วันนี้ มาไวไปไวตอนเย็นผมไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ สวัสดีนะครับคุณสุพรรณีคุณจิ๊บที่ชอบกินกาแฟมืดแล้วออกมาไลฟ์อีกไหมคะไม่ช่วงเย็นนี้ไม่มาแล้วนะผมตั้งคอมผมจะทำงานแล้ว ผมเปิดคอมไว้แล้วนะผมเปิดคอมยังไม่ปิดคอมเลยแต่ว่าจะออกมาซื้อน้ำด้วยแล้วก็เลยชแวบมา ตรงส่วนนี้กันหน่อย เห็นไหม แล้วเราก็ โดนคลื่นกระชอกกระเชนตรงนี้อีกนิดนึงก็จะพามาดูช่วงเย็นกันแค่เล็กๆน้อยๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเช้าสักประมาณ6 โมงเช้านะเดี๋ยวผมจะพาปั่นจักรยานดูบริเวณแถวนี้ช่วงนี้เริ่มเงียบมากขึ้นแล้วเพราะว่าเริ่มกั้นพื้นที่เลียบ เขาสามมุกเนี่ยค่อนข้างจะได้เยอะแล้ว แล้วก็เริ่มติดสะพานลอยแล้วรถที่เกิน3 เมตร 50เนี่ยจะไม่ให้เข้าในพื้นที่ที่เป็นแทร็กแล้วนะ3 เมตร 50รถคันสูงๆนี่มาไม่ได้แล้ว คนก็เริ่มน้อยลงเรื่อยๆเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมว่าผมไปก่อนดีกว่านะก่อนที่จะมีคลื่นลูกใหญ่ซัดเราโทมโคมนะครับผม สำหรับเย็นนี้ไปก่อนนะครับผม โห